วันนี้จะบอกว่าเก็บแบบสวยเลือกได้ไหม จะเลือกเอาแต่อ่อนๆสวยๆ นางงามขายาวค่ะ ตัด ดูค่ะ ชอบแบบเป็นกออย่างเงี้ยค่ะ ไหนก็จะแต่ยอดอ่อนๆสวยๆ โอ้กอสุดท้ายคือสวยแท้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูกาลการเก็บกระเทียมป่านะคะ วันนี้ก็เหมือนเคยค่ะป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้ว วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บกระเทียมป่าตรงริมหนองน้ำนะคะ ถ้าทุกคนจำคลิปที่ป้าอ้นเก็บกระเทียมป่าในน้ำนะคะ นี่ค่ะที่เดียวกันค่ะ น้ำเริ่มลดลงแล้วนิดนึงนะคะ น้ำลดกระเทียมป่ายอดอ่อนๆผุดค่ะ วันนี้ป้าอ้นจะขอเก็บแค่เฉพาะช่วงริมตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเก็บเฉพาะยอดอ่อนๆสวยๆค่ะ ทั้งทั้งใบแล้วก็ทั้งรุ่นตัวหนอนที่เพิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยป้าอ้นเก็บนะคะว่าวันนี้ป้าอ้นจะได้กระเทียมอ่อนๆสวยๆเยอะขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวเรามานี่ค่ะ ประเดิมด้วยกอแรกใบอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวล้างน้ำให้ดูเหมือนเคยนะคะ วันนี้ลืมเอากระแป๋งมาใส่ค่ะทุกคน ลืมเอากระแป๋งมาล้างน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ หมานๆนะคะวันนี้ ดูค่ะ ตรงนี้มีสามรุ่นนะคะ พี่ใหญ่ น้องรองแล้วก็น้องเล็กค่ะ น้องเล็กกำลังโผล่ อ่ะ ชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะคะ แต่ป้าอ้นว่ามันอร่อยทุกรุ่นค่ะ รสชาติเขาแตกต่างกัน ก็อยู่ที่ว่าเราจะนำกระเทียมป่าไปทำอะไรนะคะ โอ้โห น้ำยังเย็นอยู่ค่ะ ก็ช่วงนี้มันก็ยังหนาวอยู่เนาะ ป้าอ้นนี่ก็ ปึกอีกแล้ว ดูค่ะ ชอบแบบเป็นกออย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้เวลาเดียวกันเก็บกระเทียมป่าได้หลายรุ่นมาก ดูตรงนี้ค่ะ อ่อนๆเลย รวบได้ไม่ทั้งหมดนะ มองไม่เห็นนะคะ กะระยะเอา เพราะว่ามันอยู่ในน้ำอะ รุ่นนี้ก็กรุบกรอบ ป้าอ้นเหยียบมันค่ะ ตอนที่ทำคลิปนะคะ ดูค่ะ อ่อนสวย เมื่อตะกี้กล้องล้มค่ะ ดีนะคว้าไว้ทันไม่งั้น ได้จมน้ำแน่ อันนี้ใบใหญ่ โอ้ ดีต่อใจอีกแล้วค่ะวันนี้รุ่นถั่วงอกนี่เอาไปด้วยไหมป้าอ้นเรียกว่ารุ่นถั่วงอกนะคะเพราะว่าเขาขาวเหมือนถั่วงอกอะ แต่ว่าเขาไม่งอเหมือนถั่วอืมตัดไปได้สั้นอ๋อไม่ต้องเก็บนะคะป้าอ้นเพราะว่าเรามองไม่เห็น คือเขาอยู่ในน้ำกะระยะยาก เอาต้นที่โผล่มายาวๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวสามต้นนี้ กลัวจะชนกล้องล้มเดี๋ยวป้าอ้นเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จึ๊บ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 อย่านะคุณกล้อง นี่ รุ่นนี้ก็อวบ วันนี้จะบอกว่าเก็บแบบสวยเลือกได้ไหมจะเลือกเอาแต่อ่อนๆสวยๆ ตรงนี้มันเป็นดินโคลนแล้วอะถามว่าน้ำเหม็นไหมไม่เหม็นนะคะ ไม่เหม็นแล้วก็น้ำใสด้วยค่ะ ดูค่ะ มองเห็นต้นกระเทียมข้างล่างไหมเอ่ยหรือว่าป้าอ้นตั้งกล้องสูงเกินไป เอาเก็บค่ะ ล้มอีกแล้วจ้า มองไปทางไหนก็จะแต่ยอดอ่อนๆสวยๆ อืมเจอเจอรากไม้ ตอนแรกว่าจะไม่เอารองเท้าบูทมาแล้วนะคะเพราะว่าคิดว่าน้ำลดแล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้น้ำก็ไม่เคยท่วมนะ โชคดีลุงบอกว่าเอารองเท้าบูทไปด้วย ฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุง ลมมาเป็นระลอกระลอกนะคะแต่วันนี้ลมไม่แรงค่ะ พอป้าอ้นเกลี่ยใบไม้ออกเขาจะ ดู เลอะเทอะนิดนึงนะคะ ดูไม่เขียวสวย เพราะว่าเขาเคยจมน้ำมาก่อน เขาอยู่ริมน้ำอะเนาะ วันนี้ป้าอ้นเก็บกระเทียมตาลายค่ะทุกคน คือ มีแต่ยอดอ่อนๆสวยๆเยอะมากค่ะ แล้วก็มันไม่เป็นกอให้เก็บอะนะ แล้วป้าอ้นก็มองหาแต่กอใหญ่ๆ ก็เลยตาลายนะ พักกินน้ำกินขนมเมื่อกี้ค่ะ ก็เก็บต่อค่ะ บอกว่าเก็บแบบสวยเลือกได้ก็เลือกซะจนตาลายเลย นางงามขายาวค่ะ ตัด ขายาวจริงนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็น้องน้อยละอ่อน เก็บวันเดียวกันป่าเดียวกัน ต้นกระเทียมไม่เท่ากันก็ยังวะ ตรงนี้ต้นเขางอ รุ่นต้นขาขายาว ขาขายาว ขายาวอย่างนี้ก็ยังมีเยอะนะคะ แต่ว่าป้าอ้นตาลายก็ยังวะ มัวแต่หาเก็บในน้ำ ไม่ได้ดูบนบก บนบกก็สวยเหมือนกัน ดูค่ะ เจอรากไม้ โอ้ยฝั่งนี้ก็อ่อน ก็มีแต่ใบอ่อนๆนะคะ ช่วงนี้ อืม แต่ตรงนี้ต้นเขาผอม ขอกอนี้เป็นกอสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ โอ้กอสุดท้ายคือสวยแท้แล้ว นี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องยอดอ่อนๆ วันนี้เอาไปทำเพสโต้ค่ะ ได้สองกระปุกอีกแล้วจ้า ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ